กี่วันเดือนปีที่ไกลจากบ้านเฮา ปล่อยวางใจเหงา ด้วยความจำ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องในสปป.ลาวบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ มื้อนี้นะครับผมขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่น้องในสปป.ลาวนะครับว่า ตอนนี้นะครับน้องธิดาลาวศรีวิไลนะครับ โด่งดังไปกันใหญ่เลยครับ นะครับ เป็นลักษณะที่ โด่งดังภายในข้ามวันข้ามคืนเท่านั้นเองครับ ซึ่งปกติแล้วน้องธิดาลาวก็เป็นขวัญใจ นะครับ เอฟ ซี จำนวนมากทั้งในไทยในลาวอยู่แล้วนะครับ มาณวันนี้ครับ หลังจากที่บทเพลงนะครับจากใจคนลาวนะครับซึ่งอาจารย์ภูศรีวิไลได้แต่งเพื่อถวายความอาลัยนะครับใน การสวรรคตนะครับของ พระแม่ของแผ่นดินนี่คือ สมเด็จนะครับ พระพันปีหลวงนะครับที่ท่านได้เสด็จสวรรคตไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมานี่ ปรากฏว่าครับ สำนักข่าวต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐทีวีนะครับซึ่งเป็นสำนักข่าวใหญ่ ถ้าว่าถึงวงการหนังสือพิมพ์ก็ใหญ่กว่าหมู่แหละครับของประเทศไทย เพิ่นก็ทำทีวีด้วยครับไทยรัฐทีวีไม่ว่าจะเป็นช่องแปด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งช่องเจ็ดสีนะครับ เพิ่นก็นำสกู๊ปเกี่ยวกับบทเพลงนะครับของน้องธิดาลาวเนี่ย ไปออกข่าวครับ ผลปรากฏว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมเห็นมือนี้นะครับพี่น้องครับ ปรากฏว่าแรง แรงสั่นสะเทือนที่ คนไทยนะครับ ปลาบปลื้มใจนะที่น้องธิดาลาวเนี่ย ซึ่งนะครับ น้องธิดาลาวเพิ่นเกิดอยู่สปป.ลาวนะครับ เพิ่นมาฮ้องเพลงนี้นะครับ แทนคนใจคนลาวหลายๆคนนะครับที่ฮักเคารพบูชานะครับ พระแม่ของแผ่นดินนะครับซึ่ง เป็น สมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ท่านเป็น สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับของรัชกาลที่สิบ เพิ่นได้เสด็จสวรรคตก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประสบนิกรไทยนี่ครับคนไทยนี่ปลาบปลื้มครับ ในความ จงรักภักดีและก็ความ ฮักความศรัทธาของพี่น้องเฮาสองฝั่งโขงที่มีให้แก่พระแม่ของแผ่นดินของประเทศไทยเฮานี่นะครับ รวมทั้งมีกระแสข่าวทั้ง ประเทศเมียนมานะครับ ประเทศเมียนมาเพิ่นก็นะครับมีกลุ่มนะครับของเมียนมาที่เพิ่นบอกว่าอยากให้ มีการร่วมตัวของคนเมียนมาในประเทศไทยนะครับซึ่ง แสดงความ อาลัยนะครับแล้วก็จงรักภักดีแล้วก็ไว้ทุกข์ให้กับ สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ ผมในฐานะที่เป็นคนไทยนะครับก็ขอ กราบขอบพระคุณครับพี่น้องเฮาทุกคนนะครับทุกนะครับว่าสิเป็นประเทศใดนะครับเฮาต่างเป็นพี่เป็นน้องกันแหละครับ ยุคนี้มันเป็นยุคที่เฮาต้องจับมือร่วมแรงร่วมใจกันแล้วครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศ นะครับสภาพแวดล้อมของโลกซึ่งเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็หลายๆเรื่องครับโรคภัยไข้เจ็บโควิด สิบเก้า รวมทั้งสภาพนะครับภูมิรัฐศาสตร์โลกบ่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามเศรษฐกิจนะครับสงคราม เกี่ยวกับ มหาอำนาจต่างๆเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่นะรุมเร้ามา รวมทั้งเศรษฐกิจนะครับของแต่ละบ้านแต่ละเมืองตอนนี้ก็ต่างลำบากครับ เฮานะครับในฐานะที่เฮาเป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละครับ ในลุ่มน้ำโขงนะครับ เฮาเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ การรักนะครับการ ให้เกียรติกันแล้วก็การ มีความรู้สึกมีไมตรีจิตมิตรภาพต่อกันนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่น่ายินดีที่สุดนะครับวันนี้นะครับ บริษัท Workpoint นะครับ บริษัท Workpoint รวมทั้งนะครับ ทีวีอย่างไทย พี บี เอส นะครับได้เดินทางไปยังบ้านอาจารย์ภูศรีวิไล เพื่อติดต่อขอสัมภาษณ์น้องธิดาลาวศรีวิไลครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ชั่วข้ามคืนจริงๆครับ ตอนนี้น้องธิดาลาวศรีวิไลเป็นที่รู้จักระดับประเทศไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือของจริงครับนี่เขาเอิ้นว่าเกิดของจริงครับ ว่ามันเกิดแค่แค่ในเพลงนะครับ แต่เข้าไปสู่จิตสู่ใจทำให้ประชาชนไทยเนี่ยยอมรับน้องธิดาลาว อย่างเต็มหัวใจเลย นะครับ ด้วยบทเพลงนะครับ ที่ถวายความอาลัยกับ พ่อแม่ของแผ่นดินนี่คือสมเด็จพระพันปีหลวงนี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมดีใจนะ เอฟเฟกต์ตรงนี้มันจะทำให้เกิดนะครับไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างสองฝั่งโขง มันจะทำให้พี่น้องเขาเกิดความเข้าใจนะครับกันมากขึ้น และก็ตรงนี้แหละครับ สิ่งที่ดีงามก็คือความฮักนะครับความมีไมตรีจิตมิตรภาพนี่แหละ มันเป็นสิ่งที่ดีครับมันเป็นสิ่งที่บวก มันสินำมาซึ่ง นะครับทุกมุมครับว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่อง การเมืองก็สิดีขึ้นครับเรื่อง สภาพชีวิตประจำวันเฮาเศรษฐกิจเฮาก็สิดีขึ้น มีการแลกเปลี่ยนมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้อง อาชื่นชมอาจารย์ภูศรีวิไลนำว่า อาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยพูดเสมอครับกับ เอฟ ซี ว่า เราจะต้องมีไมตรีจิตมิตรภาพครับ กับทุกคนนะครับที่มาเป็น เอฟ ซี น้องธิดาลาวเนี่ย ลักษณะเดียวกันกับน้องต้นข้าวครับที่น้องต้นข้าวบอกว่า จะต้องมองในมุมบวกนะครับเว้าดีๆเว้าม่วนๆครับ ถ้าสิมาเป็น เอฟ ซี ก็ขอให้อย่าไปว่าผู้อื่น อ่าเป็นเป็นสิ่งที่ผมดีใจนะครับ เป็นสิ่งที่ผมดีใจ บ่ว่าจะเป็นน้องธิดาลาวน้องต้นข้าว นะครับ รวมทั้งน้องหญิงนะครับ น้องอายนะครับ น้องๆรุ่นนี้เป็นอ่าเด็กน้อยที่ผมคิดว่าเป็นความหวังนะ เป็นความหวังในวงการบันเทิงลูกทุ่งหมอลำของไทย และวงการลูกทุ่งนะครับของประเทศไทยและสปปลาว ซึ่งนะครับเฮาบ่ได้แบ่งกันอีกต่อไป นะครับเฮาเป็นพี่เป็นน้องกัน นะครับตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่งดงามดีงามมากๆเลยครับ ผมนั่งดูผมก็อดปลื้มใจไม่ได้นะ ยิ่งวันนี้เห็น Workpoint Workpoint เป็นบริษัทนะครับผลิตสื่อโทรทัศน์ ที่อยู่ในระดับแทบจะอันดับหนึ่งนะทางด้าน วาไรตี้นะครับทางด้านการบันเทิง นะครับในตอนนี้กำลังมาแฮงครับ Workpoint มามามาแรงแล้วก็เป็นสื่อที่ทำบ่ดังครับเพิ่นบ่มานำมาสัมภาษณ์ขนาดนี้ครับ แล้วก็สื่ออย่างไทย พี บี เอส เนี่ยก็เป็นสื่อมาตรฐานของไทยครับ แล้วก็อย่างช่องเจ็ดสีนะครับก็ยังทำสกู๊ปเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับน้องธิดาลาวนะครับ ลูกสาวลาสปปลาวลูกสาวลา นะครับมหาสารคามเนี่ย นะครับทูตสันถวไมตรีของลุ่มน้ำโขงเนี่ย นะครับ โด่งดังบ่ธรรมดานะครับพี่น้อง ดีใจกันได้เลยครับ ผมบอกไว้เลยครับไม่มีอะไรฉุดธิดาลาวอยู่แล้วครับ น้องโด่งดังภายในชั่วข้ามคืนเท่านั้นเอง จากบทเพลง หอบฝันข้ามโขงว่ามีกระแสแล้วนะ แต่ผมดูวันนี้ ถ้าเปรียบแต่ก่อนมันก็เป็นกระแสคล้ายคลื่น คลื่นอยู่ในเขาเรียกว่าถ้าถ้าเปรียบกระแสก็เหมือนคลื่นอยู่ในบ่อเล็กๆนะครับออกเพลงมา รู้จักในวงจำกัดส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้ครับ มันกำลังจะเป็นคลื่นใหญ่ในทะเลกว้าง นี่คือกระแสของธิดาลาวซึ่งกำลังจะเกิดขึ้น บ่เชื่อพี่น้องถ้าเบิ่งไปอีกจะเข้าครับ ธิดาลาวเนี่ยจะพุ่งขึ้นมาได้รับความสนใจในระดับประเทศ ในเหลือเหลือเวลาอีกไม่นานหรอกครับ ท่านจะได้เห็นเมื่อน้องธิดาลาวปรากฏตามหน้าสื่อต่างๆ จะได้รับความสนใจอย่างมาก นะครับผมคิดว่าอาจารย์อาจารย์ศรีวิไล จะต้อง วางแผนไว้แล้วครับว่าจะจะ support เรื่องนี้กับน้องธิดาลาวต่อไปอย่างไร นะครับส่งน้องเต็มที่เลยครับ จังหวะนี้ต้องส่งน้องเลยนะครับ จังหวะที่สื่อต่างๆในประเทศนี้รุมสัมภาษณ์น้องธิดาลาวนะครับ ผมคิดว่าอาจารย์ภูศรีวิไลต้อง มีโปรเจกต์แน่นอนในการที่ส่งน้องธิดาธิดาลาวขึ้นไป นอกเหนือจากซิงเกิลห้าบทเพลงนะครับ ซึ่งอาจารย์ดาวบ้านดอนเนี่ย ตอนนี้เพิ่น อ่า มอบให้น้องธิดาลาวที่กำลังจะปล่อยออกมาเนี่ย นับว่ายิ่งใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นบทเพลงลูกทุ่งหมอลำอมตะของราชินีลูกทุ่งหมอลำในอดีต นะครับก็คือแม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะครับห้าบทเพลงนี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วนะครับสำหรับน้องธิดาลาว แต่ผมเชื่อว่า อาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ย น่าจะมีโปรเจกต์ต่อไปแน่นอนครับ ที่ผมบอกเรื่องนี้มานะครับ ก็เพื่อสิบอกว่า ให้พี่น้องทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี น้องธิดาลาวนี่ ซอยกันสนับสนุนอาจารย์ภูครับ ให้ลูกเฮาหลานเฮานี่ โด่งดังขึ้นไป เพราะว่าแนวทางของอาจารย์ภูศรีวิไลผมบอกไปเลยครับว่า เป็นแนวทางที่ผมคิดว่าเป็นแนวทางที่บวก เป็นแนวทางที่มีแต่ไมตรีจิตมิตรภาพเป็นแนวทางที่ดีงาม ส่งเสริมโลดครับผมสนับสนุนตัวนี้นะ มีอีหยังกะสนับสนุนเพิ่นครับ ตัวนี้ผมปลาบปลื้มใจเห็นแล้วผมก็ดีใจครับ อยากสิบอกบอกเอ่อเรียนมายังพี่น้องทั้งสปป.ลาวว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ แล้วก็พี่น้องไทยครับ ช่วยกันสนับสนุนน้องธิดาลาวแล้ว ไมตรีจิตมิตรภาพแห่งลุ่มน้ำโขงเกิดขึ้นแน่ครับ มันจะเป็นมุมบวกขึ้นมาอย่างที่เฮา นะครับยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะแบบนี้นะ นะครับซึ่งผมคิดว่านะ มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆ มันเป็นบุญเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญบารมีสั่งสมนะ มันทำให้จัดว่าง อยู่บ่อยู่อาจารย์ภูศรีวิไลก็มาเห็นน้องครับเพิ่นว่าเพิ่นอาบน้ำอยู่เพิ่นก็เบิ่ง อาที่น้องกดเบิ่งโทรศัพท์นะครับที่น้องฮ้องเพลงมาเพิ่นก็พินิจพิเคราะห์ นะครับโดยบุญกุศลครับ ดึงให้อาจารย์ภูศรีวิไลควมโค้งมาเบิ่งน้อง แล้วก็โดยบุญกุศลเพิ่นก็ถืกตาน้องครับ พาข้ามมา แล้วก็ด้วยบุญกุศลครับที่อาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่น รวบรวมเงินเล็กๆบ่แม่นเงินเพิ่นก็บ่มีเงินดอกครับ เพิ่นก็มีเล็กๆน้อยๆซ้ำเพิ่นดำรงชีพธรรมดานี่แหละ เพิ่นก็รวบรวมกับแม่ผึ้งนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยมาจนจนได้ได้ทำเพลงหอบฝันข้ามโขงให้น้องธิดาลาว นะครับแล้วก็ด้วยความฮักของบ้านภูศรีวิไล ซึ่งเป็นบ้านรักหลังเล็กๆที่น่ารักมากครับ สนับสนุนอาจารย์ภูมาตลอด นะครับบ่ว่าอาจารย์ภูสิขึ้นเขาลงห้วย เอฟ ซี อาจารย์ภูเนี่ยผมผมยกนิ้วให้เลยครับคือสุดยอดของ เอฟ ซี และเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักมากครับ โดยเฉพาะเข้ามาคอมเมนต์ในช่องผมก็กราบขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามช่องภูผาเรคคอร์ด นะครับถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันครับ นี่แหละครับมื้อนี้เป็นมื้อที่ผมดีใจ หมู่หมู่บ้านผมก็ได้ยินแค่ว่า ไทยรัฐทีวีก็ไปออกเนาะครับเนาะ พอมาฮอดมื้อนี้ผมเอ้ามันบ่แม่นแต่ไทยรัฐทีวีเลยเด้นี่เอาน้องไปออกโทรทัศน์เนี่ย คือเอาเพลงเอาเพลงจากใจคนลาวไปออก และรวมทั้งไม่ได้ออกเฉยๆนะครับ อ่านประวัติน้องกับประวัติอาจารย์ภูด้วย เป็นข่าวครับข่าวเนาะทั่วประเทศไทยเลย ไม่ใช่แค่ไทยรัฐทีวีวันนี้มันยังมีช่องช่องแปดอีกนะครับ แล้ววันนี้ยังยังเห็น และยิ่งกว่านั้นนะวันนี้ Workpoint มาขอสัมภาษณ์ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีไทย พี บี เอส นะ และยังมีช่องเจ็ดอีกครับที่ที่แพร่ภาพน้องออกมา ผมต้องบอกว่า ตอนนี้สื่อใหญ่ทุกสื่อของประเทศไทยเนี่ย มารุมทำข่าวน้องธิดาลาว ต่อไปสิเกิดยังคือหนูบ่ครับ อาจารย์ภูศรีวิไลหัวกระไดบัวแห่งดอก ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว เขาสิมารุมบ้านภูศรีวิไลมาขอสัมภาษณ์ครับ น้องธิดาลาวนะ อันลูกหลานี่ย่างลี่ให้ดีเด้อเขาจะถ่ายรูปเจ้าบัดนี้เขาสิมาถ่ายเอาคลิปเจ้านะครับเพราะว่าเจ้ากำลังเป็นกระแสกำลังดังแล้ว นี่แหละครับผมถึงบอกว่าธิดาลาวจะชีวิตเปลี่ยนเลยภายในอีกไม่นานหรอกครับรอดูเถอะลูกสาวเราเนี่ย อาจารย์ภูศรีวิไลก็ตั้งรับให้ดีแล้วกันครับกับความโด่งดังของลูกสาวจังน้อยนี่แหละครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ผมปลื้มใจนะผมดีใจ วันที่มันมันผ่านมายังไม่ถึงเดือนดีเลยนะครับ เมื่อที่ผมไปนั่งไปนั่งอยู่บ้านอาจารย์โก้ระเบิดมิวสิก แล้วก็นั่งคุยคุยกับอาจารย์ภูศรีวิไล น้องธิดาลาวก็น้องปรารถนาก็นั่งแต่งหน้าอยู่ นำกันนี่ครับนั่งโซนั่งคุยกัน ธิดาลาวเมื่อนั้นก็ เมื่อนี้อาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นเปิดเผยแหละเรื่องเรื่องเรื่องรายการซูเปอร์เทนนะครับ เมื่อนั้นเพิ่งให้สัมภาษณ์กับซูเปอร์เทนนะครับ ในขณะที่น้องปรารถนากำลังเข้าห้องอัด นะครับ กำลังใส่เสียงนี่นะครับ อาจารย์ภูศรีวิไลกับน้องธิดาลาวก็นั่งโทรศัพท์ให้สัมภาษณ์นะครับกับรายการ ทีวีช่องหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงที่ ที่น้องก็ยัง เพิ่งเริ่มเริ่ม เมื่อก่อนสิปล่อยเพลงหอบฝันข้ามโขงออกนะครับ ก่อนที่จะปล่อยเพลงหอบฝันข้ามโขงออกไม่กี่วันนั่นแหละ นะครับหลังหลังจากวันนั้นมาพอปล่อยหอบฝันข้ามโขงมาแล้วเนี่ยกระแสน้องก็มาเลยครับ และมันมาไม่แค่นั้นครับมันต่อเนื่องยาวมาถึงตอนนี้เนี่ย มันเป็นเวลายังไม่ถึงสองเดือนนะครับ น่าจะน่าจะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ ผมผมนึกไม่ถึงนะว่า ภายในเวลาแค่เดือนเศษเนี่ย นะครับธิดาลาวจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ และวันนี้เนี่ยอาจารย์ภูศรีวิไลโชว์โชว์เหรียญออกมาแล้วครับคือเหรียญซูเปอร์เทนนะ นะครับของรายการซูเปอร์เทนรายการชื่อดังของประเทศไทย ธิดาลาวบ่ธรรมดาแล้วครับ จุดนี้ผมขอแสดง ความยินดีครับกับ เอฟ ซี ธิดาลาวทุกคน ไม่ว่าท่านจะเป็นเป็นคนสปปลาวหรือคนไทยก็ตามแต่ครับ ผมเองขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ภูศรีวิไล แสดงความยินดีกับ นะครับแม่พึ่ง แล้วก็ทีมงานศรีวิไลทุกคนครับ จากใจนะครับของภูผาเรคคอร์ด แล้วก็ต่อไปนี้นะครับ แน่นอนครับอาจารย์ภูศรีวิไลต้องการแรงสนับสนุนจากท่านนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ย เขาก็นิยมในเขาเอิ้นมาอย่างนะครับ กระแสของน้องธิดาลาวเป็นเป็นกระแสที่คนไทยปลาบปลื้มใจ และเป็นกระแสที่น้องเนี่ยมีความสามารถ นะครับที่ที่ทุกคนเห็นและชอบเสียงดีกล้าแสดงออกน่ารักตรงไปตรงมานะครับ แต่ผู้สิหนักที่สุดแม่นอาจารย์ภูที่ปะเนี่ย <laughs> น้องแห้งดังอาจารย์ภูแห้งต้องเฮ็ดโปรเจกต์ครับ เพื่อจะให้น้องสมดุลกับกับชื่อเสียงของน้อง ตัวนี้แหละครับ ต้องการแรงสนับสนุนจากสปอนเซอร์อย่างยิ่ง <laughs> เออนะครับ ผมบอกตรงมาครับ จะได้ก็สนับสนุนอาจารย์ภูครับ เพื่อลูกสาวเฮาครับ นะครับ คนละไม้คนละมือครับ ต่อไปนี้นะครับ ธิดาลาวเกิดแน่นอนครับ เกิดเต็มตัวด้วย ผมผมผมนึกบ่ออก ตอนนี้ผมนึกไม่ออกนะธิดาลาวจะดังดังขึ้นไปในระดับไหน แต่ว่า ภาวนาขอให้น้อง ขึ้นไปดีๆ ขึ้นไปสวยๆเลยตอนนี้ นะครับ อาจจะบางคนอาจจะว่ามันจะเร็วเกินไปไม่เร็วครับ ดวงคนวาสนาคนบ่เร็วเด้ครับ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนี่บูมภายในหนึ่งเดือนนะครับ เดือนเดียวเปี้ยงเลยอุ๋งอิ๋งนะครับ หอบเอ่อหอบฝันมาลังห้าน เอ่อ ลงจอ YouTube นะครับก่อนหน้านั้นก็มีกระแสมาแล้วครับตั้งแต่ขึ้นออดิชั่นเนาะ พอพอเพลงน้องหญิงเนี่ยซิงเกิลแรกที่เป็นของน้องจริงออกมาปุ๊บเนี่ย เดือนเดียวเนี่ยเปี้ยงเลยครับระเบิดเปี้ยงเลย ไม่เร็วครับ พอเร็วเกินไปแล้วท่านลองเบิ่งธิดาลาวกันแล้วกันครับ ธิดาลาวก็มาอีกจังหนึ่งครับเบิ่งดีๆเลยครับ ธิดาลาวนี่มาหนักแน่นมากครับ นี่ครับเป็นข่าว คราวนะครับ ที่น่ายินดีมาก ที่ผมเอามาบอกให้พี่น้องฟังในคลิปนี้ครับ ขอบพระคุณหลายๆครับที่ฟังคลิปนี้ครับ